พระอาจารย์ครับขอธรรมะสั้นๆหน่อยครับเกี่ยวกับทำไมทำความดีถึงยังไม่ได้ดีครับหรือว่าความดีส่งผลช้าครับพระอาจารย์ครับ
อย่าแคร์คำคนอย่าสนคำใคร ถ้าเราทำดีแล้วไม่เบียดเบียนใครให้เราทำดีต่อไป แล้วเราก็จะได้ดี บางครั้งบางทีเนี่ยเวลาเราทำอะไรมันก็เป็นธรรมดาอาจจะมีคนพูดคนว่าคนตำหนิ เราเคยได้ฟังภาษิตที่ว่า คนดีชอบแก้ไข คนจัญไรชอบแก้ตัวคนชั่วชอบทำลาย คือถ้าเรา คิดว่าเราจะทำดีเนี่ยเราต้องแก้ไขตนเอง มีคนว่ามีคนตำหนิเราก็เอามาคิดพิจารณา เอาไปแก้ไขตนเองแล้วเราก็จะดีขึ้นเจริญขึ้น คนจันไรชอบแก้ตัวคนจันไรบางทีเราทำดีเขาก็ตำหนิทำดีเขาก็ว่า อันนี้เราจะไปให้ค่าเพราะว่ามันทำให้เราเสียเวลา คนชั่วชอบทำลายคนชั่วเนี่ยเราอย่าไปเกี่ยวข้อง อย่าไปคบเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยไปทำอะไรที่แบบ ในสิ่งที่ไม่ดีด้วย ฉะนั้นเราพยายามหลีกเว้นจากคนพาลคนชั่ว แต่ว่าคนที่จะสบายเนี่ยมันต้องฝึกตนมันต้องอดทน มันต้องเรียนรู้ศึกษา เพื่อให้เราเกิดสติปัญญาเราก็จะสามารถที่จะนำตนไปสู่ความสำเร็จความเจริญได้ฉะนั้นทำดีต่อไปนะ อย่าแคร์คำคน อย่าสนคำใคร ถ้าเราทำดีแล้วไม่เบียดเบียนใครขอให้เราทำต่อไปแล้วเราจะได้ดีสา